Like this, like that, like this, this, like that. Check it out like this, like.
มาครับ ตกปลาวันแรกครับผมฝนเล่นแล้วครับผม
มาดูกันว่าวันนี้ จะรอดหรือจะแห้ว ไปชมกัน
โอเค เราจะรอดหรือเราจะแห้วกันนะครับวันนี้
กัดนะครับมีกัดนะครับแต่ตัวเล็กนะครับ
เฮ้ย เชี่ยไม่ใช่ <laughs>
บันไลขี้เลยครับติด
เอา
หายเสียเลย
เฮ้ยแม่งขึ้นว่ะ ปลาอะไรวะนะ เฮ้ยคิงมันตัวเล็กว่ะ
ได้ตัวเล็ก
นะครับ เมื่อกี้กัดอยู่ทีนึง <coughs> ตัวเล็กน่าจะเป็นตัวเล็กๆกัด ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วนะครับ ไอ้คิงถ้าเป็นกระดี่มันจะดำน้ำไหม
หน้าตกก็ดีอ่ะ
จะติดไปล่ะ
ไม่ติดอะ
ชัวร์
หัว จากโลกไม่ติดอะ
เฮ้ย
อย่าตี อย่าตีไปที่ป่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยโทษโทษโทษ มึงไปเที่ยวมายังเนี่ย งานงิ้วอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ตอนกลางวันกูไปไม่เห็นมีอะไรเลย
ที่แสนตอนะ
อืม
ไม่มีอะไร
ไอ้สัส ที่มีตั้งกว้างไอ้เหี้ย
เอาไป กระดี่ตัวควายเลยครับ กระดี่ตัวเท่าควายเลยครับมาดูครับ
ดังจบเรือ
สั่นไหม
สั่นดิ
ตึกตึกก็ดึงอย่างเดียวอ่ะ
ดูดิ เหมือนปลาป่วยอะ มัน โอ้ ยังไงล่ะ เอาตีดิ
ฮะ
ไปไหนแก ไม่มีตัวกูว่าแล้ว
ว่า ไม่รู้อ่ะ ไปดูที่วัดยังไม่เห็นเลย
ไปไหนต่อ
ยังไม่รู้คิดกัน โอ้ เราต้องลองไปสระนู้น ไปสระข้างหลังเนี่ย
ไหนไป
นี่ไง
มีตัวใหญ่มันนะขิงแต่ตรงข้างๆนะมีตัวใหญ่เมื่อกี้เนี่ย ใช่มันขึ้นอยู่
ยืนตีตรงนี้ก่อนได้เดี๋ยวขี่รถมารับ
โอเค ไปไหนอ่ะ
ขี่รถมารับเนี่ยไปตรงสระเนี่ย
อืม โอ้ อะไรอ่ะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีกัดแล้ววะพี่ อย่างน้อยๆก็ต้องมีกัดแล้วพี่วันเนี้ย ไอ้คิง โอ้ อันนี้เป็นสระที่สองสระที่หนึ่ง ไปจัดไป
ลุยต่อ
ก็ต้องงั้นแล้ว
ตีไปช่วงนั้นนะมานั่งตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวกัดจิ๊บหายอะ มืดแล้ว
ฝนมันตกกะทีเมื่อกี้
ติด
เต็มเต็ม ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
มายาลา
มาลูกมาเอ
เอ้ย
้ย
คาถามาวะ คาถามาลูกมานะครับผม
ของมึงก็ดีไงคิง
ใช่
ฝัด
ไวเกิน
เดี๋ยวมันตก เดี๋ยวโดนหญ้าไง
เฮ้ยเฮ้ยเย็ดเข้ไอ้สัตว์
ไหนอะ
โอ้ยถึงไม่อยู่สักวัน ปัดก่อนปัดก่อน
อยู่ไหนนะโอ้โหเฮียเลย เฮ้ย
ตีเป็นที่อะไรกันมันติดไหมเนี่ย นี่ก่อน
น่าลงมาแล้วนะ
นี่ก็ติด
เอาแล้ว
ต่างคนต่างติดครับ
คืนแล้วคืนแล้ว
เอาสะบัดดิ
ใช่ โอ้นี่กัน
กดเออนะเขาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
<coughs> ต่างคนต่างติดนะครับ ของพี่บอยติด ของผมก็ติดนู่นบนยอดนู่นเลยเย็ดเก้นู่นนะเห็นไหม
มาลูกมามาลูกมา มา
มาไม่มา
มา ไม่มาวะ
ของผมก็มาเปล่าวะ
โอ้ต่อว่ะเนี้ย ตึกเลยว่ะ
ของผมก็ติดครับ ของบอยมาดูกันคาถาใครเฮ้ยกลัวดีเลย
ต้องสะบัดสะบัด
โอ้จริงนึกเลยว่ะกูอะ
ของผมก็หนึ่งฮะ เดี๋ยวนะ
อะไรนะมาเป็นนั้นนะเป็นฟอง มาลูกมา
เหมือนกิ่งเล็ก
กูบอกแล้วไอ้นี่
ไม่ได้ ดึงให้ขาดจบๆไป
ติดกิ่งเล็กเนี่ย
ใช่ไหม
กูบอกแล้วอย่าไปเอากระดิ่งนะ
ต้องผม
พี่โหนกบอกก็ดีกินดีเป็นไงล่ะ
ติดนะสัตว์
กินต่อดิ
อดีตต้องตีตรงนู้น
เนี่ย
เนี่ยยืนตรงนู้นผมไปยืนตรงนู้นตีไปนู่น ผมบอกมีตองนั้นน่ะ
ยังไงอุ้ย ขาดไหม
ได้เว้ย ได้เว้ย
เหลือกูคนเดียว
กล้วย
เหลือผมคนเดียวครับ
มึงตีเหี้ยอะไร
ก็ใช้ติดอยู่อันนึงอ่ะ
ไหน
อะไรอะ
เชือกมันยังก็อยู่นะ
เออใช่ใช่
ของใครอ่ะ
เออว่ะติดเชือก
โบยอย่างน้อยก็ไม่มีผมคนนึงอะ
พอครับเลิกครับคดีเลิกครับวันนี้ครับ กบดีกว่า
ไอ้ทีมันติดใหญ่เลยนะติดอย่างเงี้ยนะ
ดูกระดี่ตะบอย
รอดครับ
ตัวบักเลอ <laughs> เบลอเลย
แม่งตีไปยอดไม้มันนะ
ตายตาย อย่าหาตกอีกเด้อ
ตาย
เบ็ด
เอาไม่ออกต้องสะบัดสะบัดอย่างนี้แหละ
แต่บอยตีไปเดี๋ยวผมยุ่งเรื่องนี้พอ อึ๊บ
อะไรอะไร มาตกปลานู่นนะครับขึ้นยอดไม้นะครับ
ว่ามึงยังไงมันก็ขาดอยู่แล้วอ่ะ
ลองดูลองดูลอง ได้วะ ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย มาเหรอ
ได้
ได้วะ
ดีใจไหมครับดีใจไหมครับได้ตัวเบ็ดคืนครับ
ไหนวะ ไหนเฮ้ยได้ปะ
ได้นะ
เฮ้ย นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับของแท้ของแท้ ตายตายตาย ปลาไม่ได้เหยื่อก็
ต้องได้สักตัวสองตัวใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ ดูกันว่าจะแห้ว หรือไม่แห้ว กินปลาหรือกินแห้ววันนี้
ดูนะครับจะแห้วหรือไม่แห้ว
ซ้ำอีกที
ติด ไปสองทีเดิมครับ พอกระดี่ติดต่อ วันนี้ลองใช้กบอีกที กบก็เบาอีก
ดีเลย ปึ๊บ
เฮ้ย อีหยังอีหยัง ผิวน้ำเลยเนี่ย ไปเถอะไปตัวอื่นเถอะ
นะ
มึงติดแน่
ไปเลย
มึงต้องเอากบที่กระดี่ก็ติดดิ อ้าวติดอะไรวะเดี๋ยวกูดูดิ อ๋อ เอา ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
โอ้มาไก่อ้วนก็ไม่ได้เลย
ได้
ว่าอย่างไง
ตกปลาได้นกอ่ะเคยเห็นไหมล่ะ
แต่ตอนนี้ตัวใหญ่เยอะเนี่ยได้โล6โล8ประจำไหม
ออกไปแล้วมั้งน้ำท่วมบ้า
เนี่ยออกทางนี้เลยได้
สำหรับวันนี้นะครับ
แห้วครับ
กินแห้ว
รอบหน้าครับรอบหน้ามาใหม่ครับ
อ่ะโอเคครับแค่นี้ครับ
แค่นี้ก่อนนะครับปิดคลิปโอเคติดตามด้วยนะครับ <laughs> ไป รอบหน้าเรา
ไว้ รอบหน้า
วันนะ
มาแก้ใหม่
โอเค ผิดหวังอย่างแรง
กินแห้วกินแห้ว